สวัสดีครับ ช่วงนี้ก็มีการพูดคุยเกี่ยวกับการออกกฎหมาย ออก พระราชบัญญัติที่ป้องกันการปฏิวัติรัฐประหารว่างั้นนะครับ <laughs> ฟังดูก็จริงๆแล้วก็มีคนพูดคุยเรื่องนี้มานานมากแล้วครับ เพราะว่า ประเทศไทยเราเนี่ย พอเศรษฐกิจสังคม การเมืองกำลังจะขับเคลื่อน กำลังจะเดินไปได้ด้วยดี พัฒนาการต่างๆกำลังจะไปด้วยดี มันก็จะก่อให้เกิดวัฏจักรอะไรฮะวัฏจักร ยึดอำนาจ หรือว่ารัฐประหารขึ้นมา พอรัฐประหารขึ้นมาแล้ว ต่อมาก็ทำอะไรครับ ก็มามีการ ร่างกฎหมายขึ้นมาใหม่ร่างกฎหมายขึ้นมาใหม่ หรือว่ากฎหมายรัฐธรรมนูญนั่นเองครับ อาจจะมาจากคณะยึดอำนาจ หรือว่าคณะ ที่ตั้งขึ้นมาแล้วแต่คณะยึดอำนาจจะตั้งชื่อขึ้นมานะครับ พอดูแลได้ไปสักระยะหนึ่งอาจจะ น้อยปีบ้างมากปีบ้างแล้วแต่โอกาสอันเหมาะสมนะแต่พอร่างกฎหมายเสร็จแล้ว ก็มีการเลือกตั้ง มีการเลือกตั้งใหม่ก็ประชาชนก็ตื่นเต้น ตื่นเต้นกับการเลือกตั้งใหม่นักการเมืองก็โอ้เหมือนปลาได้น้ำฮะสดชื่น <laughs> สดชื่นมีชีวิตชีวา และพอได้รัฐบาลใหม่มาบริหารบ้านเมือง ก็เศรษฐกิจสังคมการเมืองสุดท้ายก็จะอ้างอะไรฮะการทุจริตคอร์รัปชัน อ้างความไม่โปร่งใส อ้างกระบวนการไม่มีส่วนร่วมไม่สามารถตรวจสอบได้ ทุกสิ่งทุกอย่างก็อ้างมาก็ยึดอำนาจอีกแล้วครับก็กลายเป็นวัฏจักรแบบนี้ตลอดไปจนถึงบัดนี้นะ ล่าสุดก็มีท่านรัฐมนตรีว่าการนะครับออกมาพูดถึงเรื่องต้องการที่จะป้องกันการยึดอำนาจหรือว่าป้องกันที่จะมีการรัฐประหารเกิดขึ้น ก็บอกได้เลยนะครับว่า กฎหมายต่างๆเนี่ยนะ มันไม่สามารถที่จะทำได้ครับเพราะอะไรเพราะว่า แม้แต่กฎหมายรัฐธรรมนูญที่เราบอกว่าเป็นกฎหมายสูงสุดเป็นกฎหมายสูงสุด กฎหมายใดขัดหรือแย้งต่อกฎหมายรัฐธรรมนูญนั้นยังเป็นไปไม่ได้เลยฮะยังใช้ไม่ได้เลยว่างั้นเถอะ แต่คณะยึดอำนาจเนี่ยนะเขาไม่ได้ ร่างกฎหมายมาใหม่นะเขาฉีกกฎหมายทิ้งเลยฮะเขาฉีกรัฐธรรมนูญเลย มันเหนือกว่าอีกนะครับมันเหนือกว่าอีกนะก็คือฉีกทิ้งอ่ะฉีกทิ้งทั้งฉบับอ่ะแล้ว อำนาจทั้งหลายเนี่ย ก็อยู่ในมือของคณะยึดอำนาจหรือว่าคณะปฏิวัตินั่นเองนะครับสุดท้ายเขาก็ต้องมาร่างกฎหมายใหม่ใช้เองออกกฎหมายเองใช้เองต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะครับและวิธีการที่จะป้องกันได้ดีที่สุดก็คืออันข้อที่1เลยนะครับต้องมีการกระจายอำนาจสู่ท้องถิ่นอย่างแท้จริงครับ ให้อบต.ให้เทศบาลให้อบจ.ให้เมืองพัทยาให้กรุงเทพมหานครเนี่ย มีอิสระครับ มีอิสระส่วนกลางเข้ามาแทรกแซงน้อยที่สุด กระจายอำนาจในด้านงบประมาณ ไม่ต้องกลัวว่าเขาจะทุจริต ไม่ต้องกลัวว่าเขาจะคอร์รัปชัน ไม่ต้องกลัวว่าเขาจะกินสินบาทค่าสินบนนะครับ กระจายมาเลยอันที่สองคือเรื่องของบุคลากรที่มันยังติดขัดอะไรต่างๆเหล่านั้นก็กระจายออกมา ให้ได้มากเท่าที่จะมากได้ นะครับอันที่สามคือเรื่องของทรัพยากรอื่นๆเหล่านี้คือเรื่องของการกระจายอำนาจสู่ท้องถิ่นให้ท้องถิ่นมีอิสระได้อย่างแท้จริงครับอันที่สองครับข้อที่สองก็คือว่าต้องให้ความรู้กับประชาชน ให้ความรู้กับประชาชนมีความพร้อมเข้าใจคำว่าประชาธิปไตยคืออะไร การได้มาซึ่งประชาธิปไตยต้องได้มาอย่างไร และประเทศที่ปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตยที่แท้จริงนั้นน่ะต้องมีลักษณะอย่างไรบ้าง ต้องให้ความรู้กับประชาชนอย่าง แท้จริงและก็อย่างเข้าใจอย่างทั่วถึง และเข้าใจดีด้วยครับ และข้อที่3บุคลากรของรัฐทุกคน ต้องไม่ฝักใฝ่กับ การยึดอำนาจต้องไม่ฝักใฝ่กับการยึดอำนาจ ตลอดทั้งประชาชน สื่อมวลชนทุกแขนง ต้องไม่ให้การสนับสนุนกับการยึดอำนาจและการปฏิวัติรัฐประหาร เท่านั้นแหละครับมันถึงจะเป็นวิธีการที่จะผ่อนหนักเป็นเบาได้ แต่ถ้าทำไปนานๆทำไปบ่อยๆแล้วสุดท้ายแล้วการยึดอำนาจก็จะเจือจางไปเอง ครับสวัสดีครับ